COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยววันที่ 1 กันยายน ในสดุดีบทที่ 125 ข้อ 1-5 บรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ก็เหมือนภูเขาซีโยน ซึ่งไม่หวั่นไหว แต่ดำรงอยู่เป็นนิจ ภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใด พระยาเวห์ทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจฉันนั้น เพราะคทาของความอธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม เกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำการดีต่อคนดี และต่อคนที่มีใจเที่ยงตรง แต่สำหรับผู้ที่หันเข้าหาทางคด พระยาเวห์จะทรงพาพวกเขาไปพร้อมกับผู้ทำความชั่ว ขอสันติภาพจงมีอยู่ในอิสราเอล เอเมนค่ะ สำหรับเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ สิ่งที่ได้จากการใคร่ครวญคือ คนที่วางใจในพระเจ้าจะไม่หวั่นไหว พระองค์จะประทานใจที่มั่นคง ไม่สั่นคลอน เพราะพระเจ้าเป็นอยู่นิรันดร์ และเป็นต้นแบบแห่งความชอบธรรมและความสัตย์ซื่อ พระเจ้าจะทรงปกคลุมอยู่เหนือประชากรของพระองค์เสมอ ผู้ที่ชอบธรรมจะได้รับสิ่งดี ส่วนผู้ที่อธรรม ในท้ายที่สุดพระเจ้าจะเป็นผู้พิพากษา และในส่วนของการนำไปปฏิบัติใช้นะคะ คือตั้งใจที่จะเป็นคนที่แยกตัวออกจากความอธรรม และตั้งใจดำเนินชีวิตในความชอบธรรมตามพระประสงค์ของพระเจ้า และตั้งใจในการที่จะทำความดี ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไร ให้เราวางใจในพระเจ้าในทุกสถานการณ์ มั่นใจว่าพระองค์มีชัยเหนือความอธรรม และขอให้เราไม่อ่อนไหวต่อคำหลอกลวงของโลก แต่มีใจที่ตั้งมั่นอยู่บนความจริงของพระเจ้า เอเมนค่ะ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงดูแลและเป็นที่กำบังให้ข้าพระองค์เสมอ วันนี้ข้าพระองค์ตัดสินใจที่จะวางใจในพระองค์ และเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงออกจากทางชอบธรรม และขอให้ความจริงของพระองค์นำทางข้าพระองค์ไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอทรงสร้างข้าพระองค์ให้เป็นสาวกที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างต่อคนรอบข้างได้ เพื่อที่พระเกียรติทั้งสิ้นจะเป็นของพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน